เทพสงครามลิโป้ตอนที่ 18 ชื่อตอนอย่างเป็นทางการมีชื่อตอนว่าชะตากรรมสีเลือด เริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับลิโป้เนี่ยเหมือนกับว่าไปตัดไม้ตัดฟืนอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็กำลังเดินกลับมาที่หมู่บ้านตัวเองนะ แต่เขาก็ต้องอึ้งทึ่งเสียวเซอร์ไพรส์ตกใจเหวอกันแบบสุดๆครับ พอเขาเห็นครับว่าหมู่บ้านของเขาเนี่ยโอ้โหแม่งโดนเผาเละเทะตุ้มเป๊ะหมดเลยครับ แล้วก็มีทหาร2คนปรากฏตัวขึ้นมาครับ ทหารคนที่ตัวใหญ่ๆล่ำๆเนี่ยมีชื่อว่าเล่าหอ ส่วนคนที่ตัวเล็กลงมานิดนึงนะผมมีชื่อว่าเล่าสิ้นครับพวกเขาเนี่ยกำลังรอลิโป้อยู่เลยครับ พอลิโป้ปรากฏตัวมาเนี่ยเขาก็บอกว่านี่พวกเราเนี่ยมีของฝากให้กับเจ้านะ และเขาก็โยนแขนนะครับผมไปให้ลิโป้ดูครับ ไม่ใช่แขนของใครที่ไหนครับผม เป็นแขนของพ่อลิโป้เองจ้า ลิโป้นี่คือแบบโอ้โหถึงกับโกรธถึงกับแค้นขึ้นมาสุดๆเลยล่ะครับ ทหารสองคนนี้ครับผมกำลังจะต่อสู้กับลิโป้ครับ แต่เขาเองก็รู้ฝีไม้ลายมือรู้ชื่อเสียงเรียงนามแล้วล่ะครับว่าลิโป้เนี่ยมันเก่งสมคำล่ำลือครับ พวกเขาเนี่ยต้องต่อสู้อย่างเต็มที่แล้วก็ต้องต่อสู้อย่างระมัดระวังครับ ถึงแม้ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะเป็นเด็กก็ตามทีนะเจ้าเล่าฮอกำลังพุ่งไปโจมตีใส่ลิโป้แต่ปรากฏว่าลิโป้เอาตีนมายันมาบล็อกการโจมตีได้แบบชิวๆครับ เท่านั้นยังไม่พอครับลิโป้เนี่ยครับผมก็ใช้ตีนเนี่ยครับผมถีบยันคืนไปครับทำเอาฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกระเด็นเลยจ้า ส่วนเล่าสิ้นใช้อาวุธเป็นกรงเล็บวูล์ฟเวอรีนเลยจ้า เจ้านี่นั้นพุ่งจะมาข่วนลิโป้ครับ แต่ลิโป้ก็จับมือฝ่ายตรงข้ามได้ แล้วก็ทำการบีบกำมือฝ่ายตรงข้ามซะจนเลือดกระฉูดซะจนมือพังไปเลยล่ะครับ ฝ่ายตรงข้ามพยายามจะแทงเข่าใส่ลิโป้แต่ลิโป้ก็เอาหัวโขกสวนไปครับ ปรากฏว่ากระดูกหัวเข่าแตกว่ะ หัวกับหัวเข่านะ ปรากฏว่าหัวของลิโป้แม่งแข็งกว่าหัวเข่าฝ่ายตรงข้ามไปกับโอลิโป้มึงก็โหดเกินนะ ในจังหวะต่อมาเล่าฮอจะใช้ลูกตุ้มยักษ์มาฟาดใส่ลิโป้แต่ลิโป้ก็กระโดดหลบได้แล้วก็ทำการซัดหมัดขวาใส่ฝ่ายตรงข้ามไปหนึ่งทีครับทำเอาหน้าพังไปเลยจ้า แล้วลิโป้เนี่ยครับก็เดินไปหาเล่าสิ้นนะครับผมพยายามจะถามหานะครับว่าพ่อของเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนกันแน่ครับ ภาพตัดมาที่ทางด้านลิซงพ่อของลิโป้ครับ เราจะเห็นว่าพ่อของลิโป้เนี่ยก็ยังไม่ตุยนะ แต่ต้องบอกว่าอยู่ในสภาพที่น่ากลัวเหมือนกันครับ แขนแม่งหายไปข้างหนึ่งนะครับผมบาดเจ็บสาหัสกันพอสมควรนะ คนของหมู่บ้านลิโป้เนี่ยครับผมพยายามจะถามนะครับว่าทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้กับพวกเขาด้วยครับ แล้วลิตองก็ปรากฏตัวขึ้นมาลิตองบอกเขาว่าที่ทำแบบนี้เนี่ยก็หมายถึงว่ามีเด็กจากหมู่บ้านของพวกเจ้าเนี่ยมาขโมยของของข้ายังไงแล้ว และเด็กคนนั้นเนี่ยมันก็ชื่อลิโป้เฟยเสียงยังไงเล่าทำเอาพวกชาวบ้านเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหไอลิโป้นี่แม่งสมกับเป็นเด็กเสนียดจริงๆนะเนี่ยสร้างปัญหาให้กับคนในหมู่บ้านกันซะอย่างนั้นครับแต่ลิซงเนี่ยพยายามจะบอกนะครับว่าลิโป้เนี่ยอยากจะรักษาเขานะก็เลยเอายามารักษาเขาต่างหากเล่าแต่ปรากฏว่าพวกชาวบ้านเองก็เรียกว่าไม่พอใจในตัวลิโป้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับพวกชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยก็มองครับว่าควรที่จะฆ่าลิโป้ไปเลยให้สิ้นเรื่องสิ้นราวจะดีกว่านะส่วนทางด้านตาเฒ่านะครับผมที่เรียกว่าน่าจะเป็นผู้นำหรือว่าเป็นหัวหน้าหมู่บ้านอะไรประมาณนั้นครับผู้เฒ่าก็บอกครับว่านี่ท่านลิตองเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะจับตัวลิโป้ที่เป็นคนก่อเรื่องมาให้กับท่านนะแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยไม่ได้มีความผิดซะหน่อยช่วยไว้ชีวิตพวกเขาเถอะนะแต่ลิตองแม่งไม่ฟังเว้ยเท่านั้นยังไม่พอยังไปทำลายผู้เฒ่าซะอีกด้วยครับกระทืบผู้เฒ่าซะยับเลยนะลิตองออกคำสั่งกับทหารของเขาครับว่าจะให้ทำการสังหารคนที่ถูกจับอยู่ครับซึ่งคนที่ถูกจับอยู่เนี่ยมันก็แบบมีเด็กหลายต่อหลายคนนะครับผมรวมไปถึงพ่อลิโป้ด้วยนั่นเองนะซึ่งนั่นแหละครับผมพวกเหล่าชาวบ้านเองก็อยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังครับเพราะในบรรดาคนที่กำลังจะถูกฆ่าเนี่ยมันก็มีลูกเด็กเล็กแดงของเหล่าชาวบ้านพวกนี้อยู่ด้วยนะลิตองก็พูดจาขู่ชาวบ้านไปนะครับว่าเฮ้ยดัวหูหุบปากไปเลยนะโว้ยข้าคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนขององค์ฮ่องเต้แห่งฮั่นนะใครมีปัญหาก็บอกมาเลยสิเอาละไหนเจ้าเนี่ยลองพูดมาสิว่าพวกเจ้าเนี่ยเป็นคนเถื่อนเป็นลูกหมาของท่านลิตองแล้วลิตองนั้นก็ใช้กรรไกรยักษ์นะครับผมทำร้ายชาวบ้านไปคนหนึ่งครับทำให้ชาวบ้านคนนั้นเนี่ยเจ็บปวดทุกข์ทรมานแล้วก็เลยยอมพูดนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นลูกหมาของท่านลิตองนะลิตองพอได้ยินดังนั้นไอ้เจ้านี่ก็แบบทำหน้าโรคจิตนะครับผมอารมณ์ประมาณว่าฟินกันเสียเหลือเกินนะครับที่แบบว่าโอ้โหเขาเนี่ยสามารถแบบเหยียดหยามดูหมิ่นคนอื่นได้กันสักขนาดนี้นะลิตองสั่งให้ทหารนั้นฆ่าตัวประกันครับเหล่าทหารก็ยิงธนูไปหาเหล่าคนที่โดนจับครับซึ่งก็ปรากฏว่าลิซงนั้นเนี่ยเอาตัวมารับลูกธนูปกป้องเหล่าเด็กๆเอาไว้ครับลิซงก็บอกครับว่าการที่เขาทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะปกป้องรอยยิ้มของเหล่าเด็กๆนะสิ่งนี้เนี่ยมันคือหน้าที่ของผู้ใหญ่ยังไงเล่าและแล้วครับผมในที่สุดลิโป้ก็มาถึงณจุดเกิดเหตุแล้วล่ะครับลิโป้ก็เห็นครับว่าโอ้โหพ่อกูแม่งโดนธนูปักเต็มตัวแถมแขนยังขาดไปอีกข้างหนึ่งโอ้ลิโป้คือโกรธจัดนะครับผมแล้วก็ถามไอลิตองนะครับว่าเฮ้ยฝีมือเจ้าใช่ไหมที่เป็นคนทำเรื่องแบบนี้นะ ลิตองก็ตอบอย่างน่าชื่นตาบานนะครับว่าถูกต้องแล้วจ้ากูเป็นคนทำเองแหละนะแต่ว่าเจ้าลิโป้ทำไมมาช้าจังเลยเนี่ยเพราะว่ามัวแต่มาช้าเนี่ยข้าก็เลยต้องมาเล่นกับพ่อเจ้าฆ่าเวลาอย่างที่เห็นนั่นแหละนะลิตองสั่งให้เหล่าทหารลูกน้องของเขาฆ่าลิโป้ครับผมมันจะได้แบบจบแล้วก็สิ้นเรื่องสิ้นราวไปนะซึ่งลิโป้เองก็เรียกว่าโกรธจัดมากๆครับที่เห็นว่าพ่อของเขาเนี่ยโดนทำร้ายอยู่เบื้องหน้าครับการต่อสู้อันดุเดือดระหว่างกองกำลังลิตองกับลิโป้นั้นกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับแล้วก็เป็นการจบเรื่องราวตอนที่18แต่เพียงเท่านี้ครับ